เอาสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการลง hamachi และการจอยเซิร์ฟเวอร์ครับ สำหรับการลง hamachi ก็เดี๋ยวนะครับผมขอเปิดเพลงก่อนครับ การลง hamachi นะครับ คือสามารถจะเชื่อมต่อในโหมด multiplayer ได้ นะครับ เชื่อมต่อในโหมด multiplayer นะครับ ก็จะเอ่อ ก็คือเล่นในโหมด multiplayer แบบออนไลน์ได้นะครับ ก็เราเปิด Google Chrome ครับผม อืม ไปที่ Google นะครับ สำหรับเว็บโหลดก็จะมีอยู่สองเว็บนะครับ เว็บแรกก็จะเป็นเอ่อ File Hippo นะครับ อย่างที่รู้ๆกัน F I L E File Hippo นะครับ Enter เข้าไป File Hippo dot com dowload ฟรีซอฟต์แวร์นะครับ ทำการเข้าไปครับ พิมพ์ว่า hamachi นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วถ้ากดไปนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้มันแปลให้เองนะครับ อันนี้ก็คือ dowload เวอร์ชันล่าสุดนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือเลือกตามเวอร์ชันต่างๆนะครับ อ่าและอีกอันหนึ่งครับให้ท่านพิมพ์ไปว่า dowload hamachi ครับ แล้วก็เข้าไปตัวที่สองครับ hamachi dowload หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็ฟรี dowload นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ อันก็กดไปฟรี dowload ไปนะครับ แต่อันนี้ผมลงโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เลยจะไม่ขอโหลดให้ดูแล้วกันนะครับ อ่า แล้วถ้าท่านเปิดมาท่านจะได้หน้าโปรแกรมอย่างนี้นะครับ hamachi อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนแปดโมงครับ ยังไม่ค่อยมีคนตื่นนะครับ เพราะว่าถ้ามาตอนแรกครับ หน้าจอมันจะขาวเลยนะครับ ไม่มีการเชื่อมต่อเลย มันจะปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ออฟไลน์นะครับ ท่านเริ่มการกดตัวนี้ครับ ให้เป็นสีเหลืองนะครับ โอเคครับ โอเคครับ อ่า สมมติว่าท่านจะ สร้างห้องเองใช่ไหมครับ ท่านก็ create a new network จะตั้งชื่ออะไรล่ะครับ ท่านก็ตั้งไปครับ อ่า สมมติว่าตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ my Minecraft ขีดหนึ่งสองสามสี่ รหัสหนึ่งสองสามสี่ Minecraft ขีดหนึ่งสองสี่ เอาทำไมอ่ะ อู้ นะครับเจ็ดกันเลยครับ เอาอะไรวะ อู้ ทอยเจ็ดสี่สี่ทอยสี่สี่สี่ โอเคครับ อ่าแล้วก็จะได้ชื่อ ที่ท่านทำการ สร้างไปเมื่อกี้นะครับ อ่าทอยสี่สี่สี่ก็คือห้องนี้นั่นเองครับ อ่าสมมติว่าการจอยนะครับ อ่าจอยห้องเมื่อกี้ จอยสี่สี่สี่ หันหนึ่งสองสามสี่ จอยเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเป็นคนสร้างครับก็เลยจอยไม่ได้นะครับ เอ่ออันนี้ผมขอ delete network ทิ้งนะครับ <coughs> สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็คงสอนเกี่ยวกับ hamachi อย่างเดียวนะครับ เอ่อก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ